ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่ป้าน้าอาทุกท่านครับวันนี้ พบกับหลักสิบบนนะครับสูตรที่สองครับ T up set ทู พบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับตรงนี้ทำไมจอไม่ค่อย สว่างนะ ขอไปครับตรงนี้ เหมือนกับว่า จอเสียหรือเปล่า โอเคครับเอาแค่นี้ก็ได้ สูตรหลักสิบบนตัวนี้คือ พันบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกร้อยครั้งที่สี่นะ บวกร้อยครั้งที่สี่บวกร้อยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่ บวกโค้ดสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกสองแล้วก็บวกตามลำดับ บวกให้ได้ครบนะครับอย่าขี้เกียจ เจอเลขศูนย์ก็ให้บวกศูนย์เจอศูนย์กี่ตัวก็ให้บวกให้หมด นะครับ หรือจะรวบยอดแล้วแต่แต่ว่าเวลาศูนย์ไปแทนตัวอื่นมาแทนศูนย์ศูนย์อื่นก็ต้องบวกให้หมดนะครับ เจอศูนย์ก็บวกข้ามแต่ที่อาจารย์บวกให้ดู เพราะว่ากันนะครับ ให้ท่านได้รู้ว่าการบวกครบมัน ก็คือสูตรนั่นเองครับ อ่า โอเคครับอย่างเช่นนะ งวดนี้บวก พันบวกสิบล่างก็คือ หน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อยพันพันนะบวกสิบล่างเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันสอง บวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ นะครับ แล้วบวกร้อยครั้งที่สี่นะ พันบวกสิบล่างหนึ่งสองสามสี่สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดนะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับวางไว้ตรงนี้นะได้หกแล้ว โอเคได้หกนะครับ ได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดวางไว้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับ ไม่ใช่ผิดแล้ว อาจารย์บวกผิดแล้วเอามาเอามาครับมัวแต่ไปมองสาวข้างนอกอยู่ครับ อ่าพันบวกสิบไร่นะครับหน่วยสิบร้อยพันสองบวกสี่เป็นหกหกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวนะ ศูนย์บวกร้อยครั้งที่นะศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปดบวกสามเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามครับตามนี้ตามนี้อาจารย์มัวแต่ไปมองสาวข้างนอกอยู่ <laughs> ก็เลยตัวเลขตาลปัตรขออภัยครับที่ทำให้ทุกท่านงงเป็นไก่ตาแตกอีกแล้วครับ ไม่งงหรอกครับดูตามสูตรนี้ไปอาจารย์ก็ขำๆไปงั้นแหละครับ <laughs> ตามสูตรก็ไม่ผิดครับตามสูตร แต่มีสาววิ่งหน้าร้านอีกแล้ว มองไปเรื่อยครับ ตกใจครับกลัวเขาพรวดพลาดเข้ามา เพราะว่าอาจารย์ทำผมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเคลียร์คิวด้วยครับ อ่าอย่างงวดที่ต่อไปครับงวดต่อไป แกะก่อน นี่แปะหน้าจอไปเลยครับ งวดต่อไปก็ตามนี้ครับอืม เมื่อกี้ออกอะไรนะ แปดหกหนึ่งมาหกนะครับอ่างวดต่อไปก็เด่น หนึ่งสองสามหกแปดตัวนี้เรียกไม่ค่อยชัดนะ หนึ่งสองสามหกแปดนะครับ หลักสิบบนเป็นหนึ่งถูกต้องนะครับ งวดต่อไปห้าหกเจ็ดแปดสองครับ ออกเจ็ดสองห้า นะครับสองหลักสิบถูกต้อง งวดต่อไปหลักสิบบนเด่นหกเจ็ดแปดหนึ่งสามนะ แล้วก็ออก สองหกหนึ่งหกถูกต้อง นะครับหกถูกต้อง ต่อไปก็ ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ด หกเจ็ดห้าศูนย์ครับห้าหลัก สิบถูกต้องนะครับ ดูตามนี้นะครับ อย่าไปดูตรงอื่น หกเจ็ดแปดหนึ่งสามครับหลักสิบก็ต่อมาออกสี่เจ็ดห้าก็ถูกนะครับ อ่าต่อมา สิบเด่นหกเจ็ดแปดหนึ่งสามเหมือนเดิมครับหวยออก แดน เก้าสามห้าครับถูกต้อง งวดต่อไปครับเจ็ดแปดเก้าสองสี่ใช่ไหมครับ หวยออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดนะครับ งวดต่อไปงวดวันที่ สิบหกตุลา เด่นหลักสิบบนเจ็ดแปดเก้าสองสี่นะ ออกสามเจ็ดสองมาเจ็ด นี่เป็นเพียงสูตรที่เอามาเสนอให้นะครับ ไม่มั่นใจว่าจะมาทุกสูตรนะครับมันไม่ต้องสูตรผิดต้องมีสูตรผิดบ้างนะครับ ข้อต่อไปครับสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าแปดศูนย์นะครับ อ่า ที่ออกศูนย์สามเจ็ดนะนี่เลขคือเลขท้ายสามตัวนะ Be High Number One Award ลอตเตอรี่ไทยเนี่ย zero zero three seven เอาลอตเตอรี่เอา หลักสิบก็สาม three alright นี่ ข้อต่อไปครับ next t up ห้าหกเจ็ดศูนย์สองนะ ออกเจ็ดหกหนึ่งมาหกนะครับ งวดต่อไป อ่าหลักสิบ เจ็ดงวดต่อไปห้าหกเจ็ดศูนย์สองเหมือนเดิมครับเลขที่ออกเลขที่ออกสองห้าแปดถูกต้องครับงวดต่อไปหลักสิบนะรออยู่นะ แปดเก้าศูนย์สามห้าใช่ไหมครับ เลขที่ออกสองสามห้ามีสามครับ งวดต่อไปครับสามสิบธันวาหกสี่ครับงวดสุดท้ายนะครับ สี่ห้าหกเก้าหนึ่งนะครับอ่า สี่ห้าหกเก้าหนึ่ง อาจารย์ลืมมองหน้าจอ ลืมมองในจอโทรศัพท์มัวแต่มองจอคอมนะครับ อ่าตามนี้อ่า หลักสิบงวดต่อมานี่เอาย้อนให้ดูทีนะห้าหกเจ็ดศูนย์สองครับ ก็ออกเจ็ดหกหนึ่งมาหก อ่า หลักสิบห้าหกเจ็ดศูนย์สองครับออกสองห้าแปดมาห้างวดต่อไปแปดเก้าศูนย์สามห้า หลักสิบนะใช่ไหม ออกสองสามห้ามาสามนะครับ หลักสิบงวดต่อไปสามสิบธันวาครับสี่ห้าหกเก้าหนึ่งนะ สี่ห้าหกเก้าหนึ่งนี่คือ หลักสิบ งวดที่สามสิบธันวานะครับสามสิบธันวานี่ สามสิบธันวาหกสี่นะครับหลักสิบบนคือ สี่ห้าหกเก้าหนึ่งนะครับ นี่นี่สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง เพราะฉะนั้น เลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่งหรือว่าจะทำยังไงกับสูตรก็แล้วแต่นะครับ ตามสบาย ยกให้ท่านไปแล้วจะทำยังไงก็ตามใจนะครับ สูตรอาจารย์ก็ลงให้แล้วครับเมื่อกี้ลงให้แล้วอ่า ครับ นี่ สูตรตามนี้นะครับอย่างงงอย่างงง อาจารย์ลงให้แล้วครับกรุณานะ กดติดตามไปเลยครับไม่ต้องกลัวเสียเปรียบไม่ต้องกลัวเสียตังค์ อ่านอกจากว่าท่านจะเต็มใจให้อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ ค่าเหนื่อยก็แล้วแต่จะให้แต่ตอนนี้ฟรีครับให้ฟรีก่อน ถูกหวยรวยมีน้ำใจก็ แบ่งกันมาได้ครับอาจารย์ไม่โกรธหรอกเนาะ พูดได้น่าเกลียดมากอาจารย์ กับสี่ห้าหกเก้าหนึ่งสิบบนสูตรนี้นะครับจะมาหรือจะเดี้ยงก็ดูอีกทีครับกองสลากเป็นคุณครูเฉลยข้อสอบนะครับ เฉลยข้อสอบโอเคครับเดี๋ยวปิด วิดีโอชุดนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดที่กระดิ่งนะครับกดที่กระดิ่งด้วย นะครับ กดที่กระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดครับนายกอเด็กกระดิ่งนายกิ่งดีดอะไรนะครับ โอเคนะครับ กดที่กระดิ่งเวลา อาจารย์โพสต์จะได้ถึงมือท่านเด้งดึงเด้งดึงสู่มือท่านทันทีทันใดนะครับ สวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนพบกับ อี พี สิบเจ็ด ต่อไปนะครับ